โอเคครับ สวัสดีครับ และก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NineBaycon นะครับ และก็วันนี้ครับเรามีเลนส์หนึ่งตัวนะครับ จะมาแนะนำให้เพื่อนๆทุกคนรู้จักครับ เลนส์ตัวนี้ครับบอกได้เลยว่ามันเป็นเลนส์ที่เรียกว่าถ้าพูดชื่อขึ้นมาเนี่ยสำหรับคนที่เล่นกล้องเนี่ยจะต้องสนใจชื่อนี้เป็นพิเศษครับ ตัวนี้นะครับเรามีชื่อว่า Carl Zeiss ครับ มันคือ Carl Zeiss Jena นะครับ อยู่ในรหัส Biotar นะครับ ตัวนี้นะครับเป็น ยี่สิบห้า นะครับ เอฟ หนึ่งจุดสี่ นะครับ โดยที่เมาส์ตัวนี้มันเมาส์ เอ็ม ห้าสิบสอง ผมใส่อะแดปเตอร์นะครับ แปลงเป็น เอ็ม ห้าสิบสอง เนี่ยเป็น เอ็ม สี่สิบสอง แล้วก็จาก เอ็ม สี่สิบสอง มาเป็นเป็น Nex นะครับ เป็นเมาส์ Nex ขึ้นมา ระยะมันเนี่ยจริงๆอ่ะตัวเลนส์ตัวนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเอาไปใส่กับ Micro Four Thirds เนี่ยครับ มันก็จะแบบว่าครอบคลุมเซนเซอร์พอดีนะครับ ไม่มีติดขอบดำ แต่ว่าพอเอามาใส่กับในตระกูลที่เป็น Nex หรือว่าเป็น เอ พี เอส ซี เนี่ยก็จะแบบติดขอบดำนะครับ ก็ต้องขอบมันออก สำหรับเลนส์ตัวนี้นะครับ ลักษณะของมันเนี่ยค่อนข้างที่จะผมบอกเลยนะตั้งแต่ เอฟ หนึ่งจุดสี่ เนี่ยมันก็มีความคมอยู่นะ เออ สามารถที่จะหวังผลได้ตั้งแต่ F แรกเลยนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดใครที่ต้องการรายละเอียดที่มากขึ้นเนี่ยก็อาจจะขยับมาเป็น เอฟ สอง หรือว่า เอฟ หนึ่งจุดแปด นะครับ ที่จะแบบว่าขยับได้เพิ่มอีกนิดนึงนะครับ ส่วนเอกลักษณ์ของ bokeh นะครับ จะเป็น bokeh ที่วนนะครับ แล้วก็มนค่อนข้างสวยนะครับ
ของภูมิวลิตอะที่ถ่ายอยู่ริมทะเล พูดหน่อยว่านี่คือนี่คือเลนส์อะไร รีวิวรีวิว
นี่คือเลนส์ จำชื่อไม่ได้แล้วอ่ะ
Carl Zeiss
คาไคระยะ
ยี่สิบห้า เอฟ หนึ่งจุดสี่
ยี่ห้า f หนึ่งจุดสี่ ก็กล้อง
ภาพที่ Sony เอ เซเว่น Mark
นี่
โอเคก็จะประมาณนี้ สีก็จะประมาณนี้ ไม่ได้ lead ไม่ grading เลย
ตัว body lens นะครับ น้ำหนักเนี่ยก็จะค่อนข้างที่จะเยอะนิดนึงนะครับ แล้วก็ body นะครับเป็นเหล็กทั้งชิ้นเลยเนาะ เออ เพราะว่าต้องขอบอกก่อนนะครับว่าในสมัยนั้นเนี่ย หลายๆกล้องหลายๆตัวเนี่ยครับ หรือว่าเลนส์เองก็ตามนะครับ ก็จะมันอยู่ในช่วงสงครามโลกอะเนาะ ทุกอย่างมันก็เลยต้องเป็นแบบอะไรที่ค่อนข้างที่จะถึกทน เพราะว่ากล้องในสมัยนั้นนะครับ บางทีเนี่ยเขาจะใช้ในการทหารแล้วก็ยุทโธปกรณ์นะครับ มันก็เลยต้องเป็นอะไรที่ค่อนข้างทนนิดนึงนะฮะ ก็หน้าเลนส์ตัวนี้ก็ค่อนข้างที่จะสภาพที่ผมได้มาเนี่ยเรียกว่า near mint เลยนะ ค่อนข้างที่จะสวยนะครับ แล้วก็ไม่ค่อยมีริ้วรอยอะไรสักเท่าไหร่ ก็เลนส์ตัวนี้นะครับ หลังจากที่ผมลองไปหาดูใน eBay นะครับ ราคาใน eBay เนี่ยปากันไปถึงบางทีก็บางทีก็เป็นหมื่นหรือว่าแบบ สองหมื่น ก็มีนะ ไม่รวมค่าส่งเลยครับ แต่ว่าราคาที่ผมได้ตัวนี้มานะครับ ผมได้มาที่ เจ็ดพัน บาทครับ คือมันก็สำหรับผมอะผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะแพงนิดนึงนะ แต่ด้วยความที่ว่ามันขึ้นชื่อว่า Carl Zeiss อะเนาะ มันก็เลยอาจจะต้องเป็นอะไรที่จะต้องยอมจ่ายนิดนึงเนาะ เพื่อเพื่อแลกกับคำว่า Carl Zeiss ซึ่งสำหรับแฟนๆ Sony นะครับก็จะรู้อยู่แล้วว่าเลนส์ G Master หรือว่าเลนส์ Carl Zeiss ที่อยู่ในค่ายเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะไว้ใจได้เนาะ แล้วก็แน่นอนครับด้วยคำที่ว่าเป็น Carl Zeiss มันก็เลยแพงขึ้นมา แต่ถามผมว่าคุณภาพเนี่ยมันมันโอเคมากถึงขนาดที่ว่าเฮ้ยฉันจะต้องมีเลนส์ตัวนี้เลยไหมผมผมอาจจะตอบได้เลยว่าคุณสามารถเอาเลนส์ เจ็ดพัน เนี่ยไปซื้อเลนส์ auto หรือว่าเลนส์มือหมุนตัวอื่นๆได้อีกเยอะมากเลยนะที่มี character คล้ายๆตัวนี้ครับก็ไม่จำเป็นที่จะต้องซื้อ Carl Zeiss ก็ได้แต่สำหรับคนที่ชอบหรืออยากลองหรือว่าชอบ character ของภาพที่ผมเอามาใส่ให้ดูหรือว่าวิดีโอที่ผมเอามาใส่ให้ดูนะครับก็สามารถที่จะซื้อตัวนี้ไปใช้ได้นะฮะก็สามารถที่จะหาได้ตาม Facebook Marketplace เลยเออแต่ถ้าเกิดว่าใครสนใจนะครับอยากได้ตัวนี้นะผมก็จะมีราคาปล่อยออกมานะครับก็ลองทักเข้ามาในแฟนเพจ NineBaycon นะครับหรือว่าทักมาใน Inbox ของ YouTube ก็ได้นะครับก็มีราคาพิเศษให้นะเออจะได้แบบหาตังค์มาซื้อตัวอื่นๆเอามาให้เพื่อนๆได้รีวิวกันนะครับสำหรับวันนี้ครับช่อง NineBaycon ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับแล้วก็ฝากด้วยนะครับขอให้ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หน่อยนะครับวิดีโอตัวที่ผ่านมายอดวิวค่อนข้างเยอะมากเลยแต่ว่าคนกด sub น้อยมากเลยนะครับมันทำให้ยอดการมองเห็นของวิดีโอหรือว่ากำลังใจของผมเนี่ยมันลดน้อยลงไปด้วยนะฮะก็ยังไงก็ตามแต่นะครับก็ถ้าไม่เหลือบ่ากว่าแรงก็รบกวนช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้หน่อยนะครับเพื่อที่จะได้มีวิดีโอดีๆมาแนะนำให้เพื่อนๆได้ดูกันครับและสำหรับวันนี้ครับช่อง NineBaycon ขอลาไปก่อนขอให้ทุกคนนะครับมีความสุขกับการถ่ายรูปแล้วก็อย่าลืมเอารูปมาแบ่งปันกันได้นะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ